โอ้ยครับผมก็สวัสดีครับผมโบโซ่นี่ร้าน Powerful นะครับผมนี่ผมก็จะมาโปรโมทร้าน Powerful นะครับมาดูนะครับน้องๆว่าร้านผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีบูธ เอ พี เอส นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมจะแบบปรับให้เลยนะครับ เข้าไปทำปรับปรับให้เลยนะปรับเน็ตให้ดีขึ้นด้วยนะครับผมผมจะบอกให้เลยแบบดีอะพุ่งมากนะผมบอกเลยไม่เหมือนแบบร้านอื่นด้วย แล้วก็จะมีแบบโปรแกรมอาวุธนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับจะได้สี่ร้อยบาทจะได้สองโปรแกรมนะครับผม ก็คือคุณสมบัติก็คือจะได้แบบตัวไหลภาพแบบ smooth นะครับผมแบบไม่โดน damage นะครับผมตีแบบหัวแบบโหตีปุ๊บจะตายเลยอ่ะน้องๆนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ พวกหมัดนะครับผมนี่นะครับโปรหมัดจมนะครับผมเนี่ยหมัดจมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับภาพไม่ตรงครับเช็คไม่เจอของใหม่ทางร้านผมเลยนะครับแบบผมปล่อยที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อสิบคนนะครับ แบบถึงสิบคนคือหมดนะครับปลดหมดเลยหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ super weapon นะครับผมอันนี้จะเป็นของตัวแบบโหอันนี้สั่งทำเลยนะผมราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมผม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ใครซื้อนะผมตามมาจากผมนะครับ ผมให้เหลือ สองพันถ้วนนะครับผมใครตามมาผมมาซื้อได้นะครับผม แล้วมีนะครับโปรแกรมต่อยนะผมแบบสามารถปรับได้นะผมไม่ใช่ไม่ใช่ ซี อี นะผมมันเป็นโปรแกรมบางอย่างนะผมขอยังไม่บอกนะมันเป็นโปรแกรมอะไรครับแต่ที่มันไม่ใช่ ซี อี นะครับน้องๆนี่ครับพี่ปล่อยราคาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับต่อหนึ่ง key นะผมแล้วก็ คิว อี Mo นะผมอันนี้ผมปล่อยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ฟาร์มไว้ศูนย์วีนะครับแบบบวกปั๊มยาลุกไวด้วยแบบกดปุ๊บมันน้องไม่ต้องน้องน้องไม่ต้องกดตัว H อีกทีนึงอ่ะแบบนี้กดเลขสี่แบบสมมติน้องน้องปั๊มยากดเลขสี่ก็กดเลขสี่ตัวเดียวน้องๆแล้วก็รู้ให้เลยอ่ะ แทงหล่นไม่ได้ของดี สองร้อยบาทต่อหนึ่ง key ดูดิแบบ ไปเล่นแบบ Star Community แบบโอ้โห on แค่เหรียญเดียวแบบหนึ่งแบบยี่สิบนาทีอะ on เหรียญเดียวอะแล้วแบบมาเล่นอะโอ้โหผมต่อยอดผมต่อยอดได้ประมาณสองสามพันเหรียญผมไม่โดนแบนด้วยบอกให้เลย แล้วก็ไม้บ้านะครับอันนี้สายงบน้อยนะครับ ไม่ยุ่งกับ ซี อี นะครับผมร้านผมไม่มีอะไรที่มันเป็นของแบบเกี่ยวกับ ซี อี นะเพราะว่า ซี อี มันทำให้โดนแบน FiveM นะครับ ก็นี่นะผมห้าสิบบาทนะผมมาดูก็ได้นะครับ แล้วก็สุ่มจุดเกิด item ฟอร์มฟอร์มฟาร์มศูนย์หนึ่งวีนะครับก็คือจะต่างกันแรกยังไงนะคืออันนี้จะเป็นสุ่มจุดเกิดนะครับน้องๆแต่อันนี้ก็คือ อันนี้ฟาร์มเฉยๆนะครับผมก็ดูเลยนี่ แล้วก็นี่ครับรวม trick ไม้มีดหมัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมจะสอนเองกับมือนะผมแล้วก็ ขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับ trick นะครับผมนี่นะครับ ตั้งแต่สิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะแล้วก็ อ่านี่นะผม สั่งสั่งทำนะครับแบบมันเป็นไม้สั่งทำอ่ะอันนี้แต่ผมไม่ขอหลุดนะครับห้าร้อยบาทจะสั่งทำห้าร้อยบาทแต่ผมเอามาขายต่อห้าสิบบาทนะผมอันนี้ก็ Black Soldier นะครับ Black Black Soldier V อะไรก็ไม่รู้เด้อเนี่ยมาดูได้เลยเนี่ยผมขายแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม แล้วของแล้วก็ของมาโก้นะครับอันนี้เลย นี่นะครับโอ้โหเต็มระบบอ่ะน้องๆดูดิขายห้าสิบบาทพอ แล้วก็ไม้ปีศาจนะน้องๆดูเลยเนี่ยไม้ปีศาจไม้ปีศาจ วี ทู ขอพูดขอโทษทีน้อง แล้วก็ unban FiveM นะครับ อันนี้ห้าร้อยบาทนะครับรอฮาร์ดแวร์เลยปลดถาวรนะน้องๆ เปลี่ยนแค่ดิสแล้วก็ Steam นะผมแล้วก็ Rockstar แล้วก็ unban Valorant ตอนนี้ยังไม่มีนะครับจะมาเร็วๆนี้นะผมแล้วก็ boost เอฟ พี เอส Valorant นะครับบ่อยนะคอมกาดผม boost ให้เลยเหลือแบบโอ้โหแบบประมาณยี่แบบร้อยเฟรมสองร้อยเฟรมสามร้อยเฟรมได้หมดเลย แล้วก็ปลดแบน ทู เค นะครับผมอันนี้ ผมเพิ่งไปได้มาใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัว Discord กับ Steam นะครับแล้วก็ นี่นะครับผมจะใช้ spoof ปลดนะแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมาก็คือเอ่อ Discord Steam Rockstar นะครับผม นี่นะครับน้องๆมาดูเลย นี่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 โอ้โหแล้วก็มีห้องแจกของด้วยนะครับดูมีมีแจกลุ่มล่ำอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกต่ออีกนะครับ อันนี้ก็แบบเต็มระบบอ่ะน้องๆดูเลย นี่นะครับ ดูเลยดูเลยเนี่ยมีดีเจฟรีด้วยน้องๆนะครับ ดูเลยถ้าเกิดใครชอบก็ ก็มาฝากซื้อด้วยนะผมร้าน Powerful นะครับผมก็ ไปดูรับชมคลิปต่อนะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยพ่อมึงไงไอ้เหี้ยกูเปิดคลิปอยู่ไอ้ควยเอ้ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ยไอ้พวกเด็กควยอ่ะ
แจ็คพ่องตาย
มาหาพ่อมึงไงพวกเอ๋ยอ่ะ
แจ็คพ่องตายแจ็ค
เอาเอา
มึงเหรอ
เออมึงอ่ะเออไอ้เหี้ยไปกระ
แจ็ค
มึง
ตีนดิ เอางี้เอางี้ไปไปหาไปหาซีสี่ป่ะไปหาซีสี่ป่ะไปหาซีสี่ป่ะ ไปหาซีสี่ป่ะไปหาซีสี่ป่ะหาซีสี่ป่ะ
มันกับพ่อมึงไป
เอาไอ้ควยแม่งเอ้ย
แจ็คพ่อ
ต่อยกูป่ะต่อยกูป่ะพวกมึงมึงต่อยกูป่ะต่อยกูป่ะที่กระจอก
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมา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 นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มามาโซน มาโซน boxing มาโซน boxing มา ท่าเรือท่าเรือมาเจอท่าเรือนะ
มาดิมาดิ
โอเคไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ยลูกกะหรี่น่ะแม่ง มาดิท่าเรือ เดี๋ยวแม่งเจอกูถ้าแม่งมาจริงนะแต่ถ้าแม่งไม่มาจริงกูก็ no สน no care ไอ้เหี้ยแม่งไม่กล้ากูอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาจริงว่ะ ขอร้อยเพจก่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยเนี่ย setting รับกูนะดูดูดู ขอร้อยเพจก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เพจอย่างน้อยเลย มามามา สาม win นะเว้ยสาม win นะเว้ยสาม win นะเว้ยสาม win นะ สาม win นะน้องๆพี่บอกไปละ นี่เลยกูต่อยเลยกูสวนยับอุ้ย เอ้ยเอ้ย นี่นะครับพอโดนพอโดนหมัดหมัดเร่งนะครับแบบโดนหมัดผ่อนก็อย่างนี้เลย ปึ๊บ นี่นะ ฮึบ ฮึบ นี่เลยปึ๊บปึ๊บ <coughs> นี่นะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ฮึบเอ้ย มาน้องๆปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมัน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 แพ้มันแพ้มันผ่อนกู โอ้ยแม่งเอ้ยหนึ่งศูนย์นะเว้ยสามวินนะเว้ย เคป้าไอเวน โอ้แม่งไม่ได้ยินเหรอวะ เฮ้ยเอ้ยแม่ง มามา มากดต่อเลยมา let's go ต่อเว้ย กูต้องกูต้องชนะมัน ก็มาซื้อได้นะครับร้านของผมนะครับ powerful มาซื้อได้นะ ใครบอกใครจะบอกว่านู่นนี่นั่นก็อย่าไปเชื่อนะเชื่อเชื่อในสายตาตัวเองนะผมดีที่สุด ผมบอกเลย ดูนะครับน้องๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโป้ง โป้ง โป้งโป้งโป้ง โป้งโป้ง วินี้ผมชนะนะโอ้ยกระจอกเอ้ยอ่ะมามามาหนึ่งหนึ่งละ ไม่โคตรกากน้องๆโอ้โหเฮียอย่าไปหาเนี่ยกับมันนะเว้ยแม่งกระจอกไอ้เหี้ย มามามาไอ้เหี้ยกากจัดหวยเอ้ย มามามา กากเกินน้องกากเกิน เฮ้ย เฮียแม่งเล่นโปรเฮีย สงสัยมันใช้มันใช้ของร้านผมแล้วเนี่ย powerful อ่ะ power powerful อ่ะ แม่งใช้ของร้านผมไอ้เหี้ยแม่งเลยเก่งไอ้เหี้ยเอ้ยอู้เหี้ยโดนโดนของร้านตัวเองเหี้ย ดูดูหูยเก่งจัดไอ้เหี้ยเก่งจัดไอ้เหี้ยแม่งเก่งจัดเพราะมันใช้ของร้านผมนะครับมาซื้อก็ได้นะ ราคาถูกมากผมบอกเลย มาดิแต่ของกูดีกว่าเว้ย แต่ของกูดีกว่ากูบอกเลย ของกูดีกว่าจัดของกูดีกว่าจัดไอ้เหี้ยของกูดีกว่าจัดดูดิ โอ้ย ของกูดีกว่าจัด อันนี้ผมต่อยไม่ค่อยเป็นนะผมต่อยแต่สคริปต์คลาสสิกนะน้องๆดูดิฮัลโหลน้องสองหนึ่งนะน้องชายสองหนึ่งนะสองหนึ่งนะ โหยผมชิวจัดเลยน้องๆดูดิ เฮียชิวจริงเฮียต่อยกับมันไหนเฮียแม่งเหมือนต่อยกะกะแบบต่อยไก่เลยเฮียควยเหอะเฮีย เฮ้ยมึงจะเล่นไหมเนี่ยมึงจะยืนเฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยเสียงอะไรวะ ฮัลโหลจะเล่นไหมเนี่ยน้องเอ็งมายืนค้างไหมเนี่ยผมมันเสียเวลาปะเนี่ยควยเอ้ย อ่าน้องๆครับมันน่าจะไม่ต่อยแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านด้วยนะ Powerful อยู่ในลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะฮะสวัสดีครับ